สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาอีกแล้วนะคะ ก็คือวันนี้ไทยพบฟิลิปปินส์และฉันสายมากๆแล้วตอนนี้ห้าโมงครึ่งเพิ่งออกจากบ้านแล้วมันเตะสองทุ่มใช่ปะแล้วฉันมาจากลำลูกกาเธอแต่คือมันตอนนี้มันปิดปีใหม่เนาะเราก็ไม่คิดว่า คนน่าจะน้อยแหละรถน่าจะไม่ติดแต่เราไปลองดูกันว่ารถมันจะติดไหมแต่ว่าคือใจอะวันนี้ไม่ได้ไปเชียร์เอ็กเลยนะขอโทษทีนะเอ็กคือวันนี้อยากไปเชียร์ไทยแบบไทยเลยนะคะแล้วก็เสียงก็ยังไม่หายตั้งแต่วันนั้นคลิปก่อนหน้านี้เนาะเสียงก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นก็ยังป่วยอยู่ตั้งแต่ตอนนั้นแต่วันนี้ก็คือจะจะพยายามกรี๊ดให้น้อยที่สุดก็คือมากับเจ้าเดิมจ้ะ พามาเชียร์เหมือนเดิมก็คือป่วยทั้งคู่นะ ก็ <laughs> คือมาก็คือป่วยด้วยกันตั้งแต่รอบที่แล้วจนรอบนี้ก็คือยังไม่หายทั้งคู่นะก็คือมาอ่ะสู้ๆนะไทยสู้ๆนะทีมชาติสู้เขาให้ได้นะคะแล้วก็สู้ๆด้วยนะช่างภาพหมวกแดงเจอกันจ้าที่สนาม
ก็เราก็เดินมาหน้าสนามก่อนนะคะมาหาของกินหน้าสนามนะโชคดีมากที่วันนี้มีตลาดหน้ากกทเธอฉันได้แบบว่าอิ่มท้องไม่ต้องเดินข้ามถนนไปฝั่งนู้นเลย
อิ่มท้องแล้วพลังงานเหลือเราก็ต้องมาใช้พลังสิจ้าล่ารางวัลกันไปเลยระหว่างรอเวลา
ร่วมกิจกรรมง่ายมากแค่โหลดแอปแล้วก็ลงทะเบียนนะคะแล้วก็ยืนต่อคิวรอจับรางวัลนี่ได้เสื้อมาด้วยเป็นไงล่ะเตะเข้าโกตะกี้
และนี่คือบรรยากาศสิ้นปีถามจริงว่าบรรยากาศสิ้นปีจริงหรอคือพรุ่งนี้วันที่สามสิบเอ็ดธันวาเธอพวกเธอไม่ไปเที่ยวไหนกันหรอถามจริงแล้วว่านี่คือรวมเลือดเนื้อเชื้อชาติไทยเธอเอาซิกำลังใจแน่นขนาดนี้จะเอาอะไรมาแพ้
ท่านผู้เกียรติท่านครับขอเสียงปรบมือต้อนรับทีมชาติฟิลิปปินส์และทีมชาติไทย
ไอ้แดงสู้เขา โอ้ยตาเขหมดแล้วมั้งน่ะ เธอคนเยอะมาก เนี่ยว่าไปกันดิไม่ไปไหนกันหรอถามจริง มาดู คนเยอะมาก ออกแล้ว โอ้ยสงสารสงสาร ไอ้ผมแดงใช่ไหมไอ้ผมแดงใช่ไหม นะครับมาพอดีมองไม่เห็นแล้ว ไม่เป็นไรฉันไม่เชียร์ผมแดงผมแดงสู้เขานะรู้เปล่า
ก็มีผลต่อประสิทธิภาพที่รู้สึกได้ โพคารีสเวทช่วยชดเชยน้ำและแร่ธาตุลงสู่ร่างกายดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้เร็วและคงอยู่ในร่างกายได้นานช่วยให้สดชื่นทันทีหลังดื่ม ไม่ว่าจะซ้อมหรือแข่ง
โอ้โหนั่งถ่ายให้ตรงนี้ด้วยนะ มาถ่ายคนอื่นแล้ว
ส่งฟรีไม่อั้นแค่มองหาแถบเขียวก็ส่งฟรีย้ำแถบเขียวส่งฟรีแถบเขียวส่งฟรีจะร้านไหนเห็นแถบเขียวก็ส่งฟรีพิเศษตลอดทั้งเดือนเข้าแอปกดแค่โค้ดเลยส่งฟรีต้อง
When new challenges arise, we push forward. We are here to move forward with all of Southeast Asia. To build better lives, a more sustainable society, a brighter tomorrow. It's time for a new chapter to begin. Together, we can build better. ASEAN Mitsubishi Electric Cup twenty twenty-four.
ทาดาฝีมือช่างภาพหมวกแดงค่ะ
ประเทศมาอยู่ตรงนี้เธอดูดิ เจ้าหมวกแดงของฉัน เธอเจ้าหมวกแดงของฉัน ดูกล้องเลย เฮ้ยทดเวลาอีกสิบนาทีที่รัก เอาไงเว้ย เอาหน่อยเว้ยขออีกสักเม็ดนึงขออีกสักเม็ดนึงตอนนี้เรานำอยู่ที่สองหนึ่งแล้วนะเธอ ดูดิคนเยอะมากเธอปีใหม่ไม่ไปไหนหรอถามจริง ดูฝั่งนู้นดิอาจจะฟันแบบสีเหลืองคือแบบขึ้นไปสุดยอดพีระมิดอะเธอ โอ้โหแล้วดูฝั่งนี้ดูฝั่งนี้โอ้โหแน่นมากนี่คือสิ้นปีนะคะนี่คือสิ้นปีนะเธอทำเป็นเล่นนะคะไม่ได้มาเล่นๆนะคะคนไทยไม่รู้เรื่องเนื้อเชื้อชาติไทยของจริงนี่ค่ะสภาพหมวกแดงของฉัน เสียงไม่มีแล้วกรี๊ดนักบอลมาหมดแล้วขอโทษทีนะคะที่รัก โอ้ยมัน เวอร์
Substitution for the Philippines, player number nine.
โคตร มัน ย้ายบ้านบ้านเด็ก สู้เขาไอ้อ้วน โอเคค่ะที่รักคือจากเมื่อวานก็คือแบตฉันหมดเกลี้ยงเครื่องเลยฉันเลยเก็บภาพมาให้ทุกคนดูได้เท่านั้นนะคะแล้วตอนนี้ก็คือเสียงยังไม่มานะคะเสียงยังไม่มาก็คือกรี๊ดทั้งนักกีฬาและกรี๊ดทั้งช่างภาพเลยวันนี้เขาจะเดินทางไปเวียดนามกันก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะพี่หมวกแดงนะคะแล้วก็ทีมงานนะคะแล้วทุกคนนะคะแล้วก็ช่างภาพเอ่อนักกีฬาต่างๆนะคะก็คืออีกอึดใจหนึ่งเราก็จะได้อยู่ด้วยกันแล้ววันนี้เราอาจจะต้องเขาดาวผ่านหน้าจอกันก่อนนะคะที่รักก็ ไม่อยากให้ไปหรอกเอาจริงๆแต่ก็มันจะแพ้คาบ้านก็ไม่ได้ไงเออคือใจก็เราก็คือเราก็อยากอยู่ครอบครัวในวันสิ้นปีใช่ไหมเราก็อยากรู้สึกว่าแบบไม่อยากให้ชนะแต่ว่ามันจะแพ้คาบ้านไม่ได้ไงเธอก็ต้องชนะเอาไปก็ไปสู้นะเจ้าหมวกแดงแล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองรักก็มีความสุขอยู่แล้วก็นั่นแหละก็ทุกๆคนก็สามารถ support พี่หมวกแดงได้นะคะก็คือติดตามผลงานพี่หมวกแดงได้ที่เพจช้างศึกเลยนะแล้วก็ถ้าจะเป็นกำลังใจให้พี่หมวกแดงก็คือขอแค่กดไลค์กดแชร์โพสต์รูปภาพอะไรก็ได้นะคะในเพจนั้นนะคะก็จะเป็นผลงานของช่างภาพช้างศึกนะคะก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้ช่างภาพด้วยนะแบ่งเศษใจเล็กๆน้อยๆมาให้ช่างภาพหน่อยนะคะรู้ว่านักเตะได้เยอะแล้วได้ล้นแล้วขอให้ทีมงานสักนิดสักหน่อยนะคะคือนางก็เหนื่อยเนาะเป็นหวัดเป็นไข้เป็นอะไรป่วยตามนักบอลเขาไปหมดเลยอ่ะเขาไปไหนก็ต้องไปตามเขาสู้นะคะสู้สู้สู้คนไทยนะคะก็คือเราก็แบบเนาะยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่เราจะไม่ยอมให้มาตีในเมืองเราได้ยังไง เออนั่นแหละก็เอาถ้วยกลับมาให้ได้นะคะเดี๋ยวก็นัดไหนที่เอ้ยนัดหน้าไม่ใช่นัดไหนที่นัดหน้าที่มาเจอในบ้านของเราก็มาคว้าถ้วย เลยในบ้านของเราเลยละกันให้มันชนะไปเลยราชมังต้องแตกในแมตช์หน้าโอเคเจอกันนะจ๊ะจบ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 